วันนี้วันเกิดใคร วันเกิดหนู Happy birthday to you Happy birthday to you วันเกิดลัคกี้ใช่ไหมเนี่ยหมาม้ามีของโปรดลัคกี้มาฝาก เพราะว่าหมาห้ามกินช็อกโกแลตหมาม้าก็เลยเอาเนี่ยใช่ไหมหมาม้าจำได้ว่าพ่อหนูบอกว่าไส้ครีมที่หนูชอบใช่ไหมเนี่ยลัคกี้มีขนมให้หนูอีกเนี่ยมีอันนี้ให้หนูอีกเนี่ยหนูจะเอาไหนก่อน เอาไหนก่อนดี หนูอยากเอาไหนนี้ไหมหนูจะเอาไหนคะ มาม่าแกะให้อ่ะเดี๋ยวมาม่าแกะให้เอาอันไหนมาม่าให้เลือกเอาอันไหน แต่เดี๋ยวต้องให้มาม่าอุ้มนะ เอาเดี๋ยวตึกอะไรติดคอเหรอฮะอันนี้เหรออ่ะไปไปไปขอบคุณครับก่อนแท็กนะแท็กก่อน ขอบคุณครับอ่ะแท็กก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะแท็กก่อน เออ เออ เออให้มาม่าอุ้มก่อนสิถ่ายรูปก่อนดิได้ป่ะอ่ะ ให้มาม่าอุ้มก่อนได้ไหมลักกี้วันนี้ Happy birthday to you 6 ขวบแล้วเหรอลูก6 ขวบแล้วใช่ไหมลูก พระคุ้มครองนะหมาม่าทำบุญทุกวันเอาบุญฝากลักกี้นะลูกนะนะ ให้แข็งแรงแข็งแรงนะลูก นะ มาถ่ายรูปกับมาม่าก่อนดีกว่ามาเลย อ่ะแม่ให้แม่ให้แม่ให้ลักกี้ มีความสุขมีความสุข Happy birthday นะลูกพระคุ้มครองนะหมาม่าทำบุญทุกวันเอาบุญมาฝากลักกี้นะลูกพระคุ้มครอง หล่อเหมือนเดิมเราอ่ะ6 ขวบแล้วนะลูก นี่คือลัคกี้วันนี้วันเกิดลัคกี้นะ วันนี้วันเกิดลัคกี้วันที่ 6 พฤศจิก2566 6 ขวบแล้วค่ะ อ๋อลูกแม่ไม่ได้พาหนูไปไหนลูกหนูก็อยู่กับพ่อหนูที่นี่แหละแม่ไม่เอาคืนลูกให้แล้วให้เลยนะ หนูอยู่กับพ่อหนูที่นี่แม่ไม่เอาคืน นะเออแม่รู้ว่าหนูอ่ะรักครอบครัว บ้านนี้แล้ว แม่ไม่เอาคืนไงแม่ไม่เอากลับไปแล้ว เอากลับไปทำไม อยู่ที่นี่แหละนะ แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะมาหาบ้างนะครับ ไม่มาหาบ่อย เดี๋ยวพ่อหนูหวาดผวานึกว่าแม่จะเอากลับนะ <laughs>